เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ZNEB TV คือผมไปอ่านคอมไล่อ่านคอมเมนต์มาก็ยังไม่เจอคอมเมนต์ไหนที่แบบว่า แบบ คนกดไลค์เยอะๆแล้วก็แบบว่า แบบมันไม่ได้เป็นไปในทางเดียวกันนะก็เลยแบบว่าเลือกตัวที่อยากทำออกมาสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวชักกี้นั่นเองเพราะว่าตัวชักกี้เนี่ยผมสังเกตว่าไม่ค่อยมีคนทำคลิปสักเท่าไหร่จันเจก็ไม่ค่อยได้ทำนะตัวนี้น่าจะใช่นะตั้งแต่เข้ามานี่ผมก็แทบไม่มีคลิปตัวนี้ลงเลยนะครับเพราะว่าเล่นตัวนี้แล้วไม่ค่อยโดนบาดหมางสักเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้เอามาลงนะโอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปชักกี้กันนะครับ ก็ เจ้าตัวชักกี้เนี่ย ความสามารถก็เคยบอกไปแล้วนะครับเคยทำคลิปไปแล้วก็ตัวมันก็ เป็นตัวที่ตัวละครที่เล็กมากนะครับเล็กกว่าตัวโทเทม เดิน 4.4 นะครับ ตัวเล็กมากมองไฟลำบากนะแล้วก็มี skill พุ่งนะพูดกันตามหลักง่ายๆเลยนะครับก็เดี๋ยวรอดูในเกมแล้วกันเดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยระหว่างผมเล่นนะครับ add-on ที่ผมใส่ไปเนี่ยจะเป็นเชือกกระโดดนะครับเชือกกระโดดเนี่ย มันจะเพิ่มระยะเวลาของหั่นเต๋าเพิ่มขึ้นหั่นเต๋าก็คือการระยะเวลาของการพุ่งอ่ะก็คือเหมือนพุ่งเราพุ่งได้นานขึ้นนะครับระยะพุ่งก็คือพุ่งได้นานพุ่งได้ไกลขึ้นนะครับอันนี้คือ add-on แรกนะผมว่าเป็น add-on ที่น่าจะส่วนตัวคิดว่าเป็น add-on ที่หาไม่ได้ยากเพราะว่ามันสีเหลืองกับสีเขียวนะมันหาไม่ได้ยากแล้วก็เป็น add-on ที่ดีแบบระดับต้นๆของตัวชักกี้เลยนะครับส่วนอีก add-on หนึ่งจะเป็นยาเบื่อหนูนะครับยาเบื่อหนูก็คือ ขณะที่เรากำลังหั่นเต๋าหรือขณะที่เรากำลังพุ่งอยู่ครับเราจะเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตที่อยู่ในระยะ8เมตรจากที่เราพุ่งอะครับ เป็นระยะเวลา5นาทีนะคือแบบเอาไว้แบบสมมติเราพุ่งมาปุ๊บแล้วเขาอยู่หลังกำแพงเขาโยกซ้ายเราจะได้ หันไปทางซ้ายหรือหันไปทางขวาได้ตามเขาได้นะครับเป็น add-on ที่ค่อนข้างดีเลยทั้ง2อันนะครับส่วน perk ที่เราใส่ไปก็จะเป็นแขวนระเบิดนะครับนะ perk meta เลยกระทืบไป อันนี้ก็อ้อมกอดความกลัวนะครับเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปก็แขวนแล้วก็ออกจากเสาก็จะเครื่องจะล็อกอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ชีวิตคนตายก็เอาไป combo กับตัวอ้อมกอดของความกลัวนะครับไม่แน่ใจใช้ด้วยกันได้หรือเปล่าแต่น่าจะได้นะคิดว่าน่าจะได้นะครับ เจ้าตัวชักกี้เนี่ยมันเก่งขนาดไหนเป็นตัวที่ผมว่าเป็นตัวที่หลายๆคนลืมไปนะเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับเวลาผมจุกนี่ผมไม่ชอบเลยมันจุกยากมากมันฉีกก็ไม่ได้มันวนก็ระวนลำบากมองไฟก็ไม่เห็นตัวแม่งก็เล็กนะครับถึงมันจะเดิน 4.4 ก็จริงแต่แบบว่าจุกลำบากมากๆเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมไม่ค่อยชอบจุกสักเท่าไหร่นะมันจุกไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยสนุกอะตัวมันค่อนข้างแบบจุกยากนะครับ stun ไม้ก็แม่งก็กด skill มุดลอดแผ่นไม้มาได้อะไรพวกนี้โอ้โหเยอะมากโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นประมาณไหนโอเคไปเลย โหลดนานไอ้เช่นนั้นโปรแน่เลยครับแม่งโหลดโปรอยู่ <laughs> ไอ้เย้ยโปรมันกำลังแบบ hack easy anti cheat นะ ไอ้ easy anti cheat อ่ะมาโอ้โหด่านนี้ มาครับ ไป ไม่ได้อธิบายอีกแล้วจุดเกิดแต่นี้ก็ง่ายๆเลยครับไปเครื่องไกลก่อนเลยไอ้ตรงนู้นอาจจะมีคนนะถ้าเขาเกิดใกล้อ่ะเราไปเช็คสักหน่อยครับ เช็คสักหน่อยเช็คสักหน่อยอาจจะมีครับเห็นปะ เห็นไหมครับมันจะมีคนเกิดใกล้ถ้าเกิดมีคือมันอาจจะมีคนเกิดใกล้แบบนี้เลยครับ หลอกครับ นี่ครับตัวเราเล็กครับมองไม่ค่อยเห็นครับ ปุ๊บแล้วเราก็ไล่ไปครับกด skill ครับพุ่งเลยครับ นี่ครับเป็นไง ฉีกไม่ได้ครับตัวนี้แม่งอย่างโหดเลยครับผมบอกเลยของจริงตัวเนี้ย เริ่มมาถึงเราเจออย่างไวเลยนะครับแขวนเสาระเบิดไปเลยครับน่าจะ นี่ครับกรีดเห็นไหมมีคนอยู่เครื่องไกลจริงด้วยครับ คือพอกดปุ๊บอะเวลาเรากด control เนี่ยครับเราจะเข้าสู่โหมด stealth นะจะไม่มีเสียงหัวใจแล้วเราจะพุ่งได้นะครับแล้วมันพุ่งไกลด้วยนะครับพุ่งไกลมากนะเพราะว่าเราใส่ add-on เพิ่มระยะเวลามาด้วยหันเต่านะครับ โอเคครับอยู่ข้างบนเราต้องขึ้นไปไล่เขานะ ลงไหมครับ ลงไหมครับ ลงไปแล้ว โอเคครับเดินไล่ไปก่อนนะ skill ตอนนี้น่าจะยังไม่ถึงนะครับมันค่อนข้างไกลอยู่ โอเค เดินไปครับเดินไปครับรอบยาวๆอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับมุดไม้ได้ด้วยตัวเรา มุดไม้ได้แต่ก็โดน stun ไปก่อนเอาแล้วไอ้สตีฟชักปลั๊กไปเลยครับอะไรวะหน้า ไม่เป็นไรครับยังเหลือคนอื่นอยู่ ฉี่ครับมีไลท์นะโอเคค่อยๆตามไปครับ ตามไป โอ้แต่มีคนหลุดไปคนหนึ่งแล้วอาจจะ เอาละหาเพื่อนซะงั้นด่ากันแล้วจังหวะนี้คือด่ากันแล้ว แล้วประตูมันตันด้วยครับเรียบร้อยเลยครับ มองหน้ามันมองหน้าเรา มันมองหน้าเราครับ เดี๋ยวแขวนแล้วไล่เขาต่อเลยนะ ไปครับ ไปครับติดครับโอ้โหไอ้แว่น แม่งเอ้ย <laughs> มันติดเลยดิทุกคน ไอ้นี่มันจะลองของกับผมวะ มันคิดว่ามันไหวกับผม แล้วผมสไลด์ ไม่ใช่ผมไม่ได้จะโดดผมจะโอ้ยมันถ้าเกิดเรา skill แล้วเราอยู่ใกล้หน้าต่างมันจะข้ามแล้วมันจะพุ่งต่อครับแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้กะจะกระโดดนะ ยังไง ยังไงมองไม่เห็นตัวใช่ไหมเพราะตัวพี่มันเตี้ยไงล่ะน้องเห็นป่ะครับเขาไม่เห็นตัวเรา พับ ไม่เป็นไรครับเห็นออร่าเห็นไหม add-on เราเห็นออร่าครับ โดดครับโดดกลับครับแล้วก็เรียบร้อยเลยครับเนี่ยตัวเตี้ยๆอย่างเงี้ยมองแทบไม่เห็นครับ อย่างโกงอ่ะผมบอกเลยตัวเนี้ยจริงคือเหมือนแบบตัวมันเดิน 4.4 แต่แบบว่าเหมือนมันจะเดินช้าแล้วอาจจะโดนวนไม้ใช่ไหมไม่ค่อยโดนนะครับตัวนี้เล่นไม้ด้วยลำบากมากๆนะ ผมบอกเลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะวนไม้ลำบากอ้าวแล้วยืนทำอะไรล่ะหนู หนูยืนทำอะไรครับ แล้วก็ตีอีกทีหนึ่งไปเลยครับผม
When you play with
แล้วไล่ต่อเลยครับไอตัวนี้ดูทรงกระจุกเป็น ไล่ต่อซะหน่อยเอาซะหน่อยครับ10 วินะครับ Borrowed Time เวลาลงจากเสา นึกได้เสมอเลยครับเขาน่าจะพับแน่นอนครับเราจะมุดไม้ เราจะมุดไม้ไปเลยครับผม เราจะมุดไม้แล้วเราก็จะตีเขาเลยครับไม่ต้อง skill ก็ได้เป็นไงครับดู เห็นไหม มันมี skill ที่มุดไม้ได้ด้วยทุกคนคือเวลาเราเข้าโหมดเขาเรียกว่าโหมดหั่นเต่าอะครับโหมดเขาเรียกว่าโหมด ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะมันเป็นชื่อของมันอะแต่คือเวลาเราเข้าโหมด stealth อะครับ เราจะสามารถมุดไม้ได้ครับกับพุ่งได้ถ้าเกิดเรากด control แล้วเรากด spacebar กับไม้ที่พับไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถลอดใต้ไม้ได้นะทุกคนเห็นไหม คือแบบดีมากอะ และฮิวเสร็จว่ะทุกคน ฮิวเสร็จน่าจะอยู่แถวแถวนี้นะ นี่ครับมีรอยเท้าครับซ้ายมือเราครับวิ่งไปแล้วครับดักหน้าครับ ดักหน้าครับผม พับยังไงโดดอีกทีและเรียบร้อยครับผม
Fucking time.
ไม่ได้อ่านเกมอีกแล้วเกมนี้ คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม
Up you go.
ทรงน่าจะไม่ได้อ่านเกมอีกแล้ว ทรงน่าจะไม่ได้อ่านเกมอีกแล้วนะครับว่ามีคนชักปลั๊กไปครับ แต่ก็ดูเป็นความสามารถตัวนี้เอาละกันนะเก่งนะครับเนี่ยผมบอกเลยคือแบบ แต่เราไม่ค่อยผมไม่ค่อยเจอนะผมไม่รู้ว่าคนดูคนอื่นแบบ กดเจอบ้างไหมนะแต่คือแบบตัวนี้เป็นตัวที่แบบ เราแบบ ผมกดไม่ค่อยเจอแล้วก็เป็นตัวที่คนไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยหยิบขึ้นมาพูดถึงอ่ะแต่ผมคิดว่าตัวนี้เก่งมากๆนะครับเก่งเลยนะครับผมใช้คำว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบคือต้องอยู่อันดับต้นๆของ killer ในเกมนี้เลยอ่ะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะ OP เลยนะเอาจริงๆ skill มันแบบลอดไม้ได้ทะลุไม้ได้อะไรอย่างเงี้ยพับไม้ใส่บอร์ดแม่งเลยครับรีเบคก้าบอกเดี๋ยวเราเอารีเบคก้านะ โอเค อ่ะ โอ้ยมีมือถือครับ เฮ้ย ติ๊กมัน บูลลี่ผมมาทุกคน <laughs> ไม่ใช่ไม่บูลลี่นะครับเฮ้ยผมมีโมลี่แล้วผมไปอุ้มมันทำเพื่อ โอเคครับคือเมื่อกี้ bot อะส่วนใหญ่ถ้ามีไฟฉาย bot มันจะส่องแม่นส่องแม่นมากนะแต่ตะแก้ bot ที่มันส่องไม่โดนเนี่ยเพราะว่าเหมือนตัวนี้มันเตี้ยครับคือ bot มันน่าจะล็อก ตรงหน้ามาเลย bot ส่องไฟฉายโคตรแม่นเลยนะครับผมบอกเลย Nurse Blink หรือ Hillbilly เลื่อยพุ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันส่องแม่นมากนะเดินเดินอยู่คือแบบมันส่องตาบอดเลยนะครับเหมือนมันล็อกไว้ที่แบบระยะสายตาของ killer ปกติแต่ตะเกียบมันส่องเราไม่โดนเลยเห็นปะเพราะว่าตัวเราเตี้ยครับ ไอแว่นอาจจะลืมคิดถึงจุดนี้นะ โอเคมาครับแล้วยืนทำอะไรครับแนนซี่โหผมยังไม่เจอ Alan Wake เลยนะนี่ครับดูนะวนไม้ไม่ได้ครับแต่ถ้าเขาฝืนวนเขาจะแตกนะเขาต้องพับเลยเห็นปะ หลอกครับ
Quiet down.
โดดครับ โดดก็ไม่รอดครับเห็นไหมครับมันวนไม้ลำบากจริงๆครับฉีกก็ลำบากครับวนไม้ก็ลำบากเล่นยังไงครับ
Just can't lift shit.
จริง เอาไปเล่นกันได้นะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะกด control แล้วคือยึกยักยึกยักหน้าไม้เชิงไปเชิงมาอ่ะ เขาวนไม่ได้ครับเขาวนไม่ได้เขาต้อง save พอเขาต้อง save เนี่ยเขาต้องแล้วเขาโดดไม้ฉีกถึงนี่เขามีไลเขายังฉีกไม่ได้เลยคือตัวแบบเก่งมากๆอ่ะผมว่าเป็นตัวที่เก่งเลยครับ ไล่ไปครับหาเซอร์ต่อไป แล้วเจอไหม เจอหรือเปล่า มีคนปั่นนะครับแถวนี้ นี่ยังไงล่ะครับโอ้โหแล้วมันยอมเลยครับ ชักปลักเลยครับน้อยใจอะเดี๋ยว มันน้อยใจผมอะทุกคน คืออาจจะเป็นเพราะด่านด้วยด่านมันแบบเล่นยาก เซอร์แบบด่านนี้เล่นยากครับ ส่วนหนึ่งนะ แต่คือผมก็บอกผมจะบอกว่าเราเก่งด้วยก็ได้นะครับผม ไม่ <laughs> ใช่ไม่ใช่ โอ้เสียดายเนี่ย perk ซ้ายเนี่ยที่ล็อกแต่ถ้าเกิดเราแข่งครบ4คนมันจะล็อก40วิครับถ้าเกิดคนที่อยู่ใน map เป็นตัวขาแมงมุมเนี่ยเราจะเห็นออร่าเขาด้วยนะแต่เสียดายครับที่ ไม่ใช่นะ
Let's keep it on the down.
นี่ครับลดเสียงลงกันหน่อยเนี่ยเวลาเราอยู่ในโหมดเนี่ยครับ เนี่ยโหมดสวัสดีทักทายเนี่ยเห็นปะคือเวลาเราอยู่โหมดเนี่ยจะไม่มีเสียงหัวใจครับเราก็จะมีรอยเท้าหลอกเต็ม map เลยนะครับผม แบบแถวๆโซนที่เราจะไปอะไรเงี้ยมันจะมีรอยเท้าหลอกครับ ผมว่ามันแอบใต้ดินนะทุกคน เดี๋ยวเช็คข้างบนหน่อย ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเวลาเราอุ้มเนี่ยเป็นเงาใครขึ้นมามันเป็นตัวละครมันเป็นไอ้ชักกี้นี่แหละครับตอนที่ยังเป็นคนอยู่นะตอนที่ยังแบบตอนที่มันยังไม่ได้ย้ายวิญญาณตัวเองเข้ามาในตุ๊กตาครับ เผื่อคนไม่รู้นะ ชื่ออะไรสักอย่างอย่างเงี้ยแหละจำชื่อไม่ได้ละ ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับนี่ครับโอ้โห sense เกมผมมันแบบว่าระดับเทพเจ้าหมอรำซิ่งนะครับผมเป็นไง มันปั่นเครื่องนี้เสร็จครับมันทรงมันจะไปไหนได้มันก็ต้องแอบตู้นั่นแหละใช่ไหมเพื่อ ละวิ่งยาวๆแบบนี้ครับผม เป็นไงครับ เอาไปเล่นกันได้นะตัวนี้ของจริง ผมบอกเลยเล่นเก่งๆหน่อยจังหวะวนไม้เนี่ยเดี๋ยวผมหาไม้เนี่ยจังหวะวนไม้เนี่ยเขามองไม่เห็นเราครับเนี่ยเรากึกยักยักสมมติเขาจะวนให้ได้ใช่ไหมเนี่ยสมมติเขาจะวนให้ได้ใช่ไหมเรากด skill ครับตัวนี้มันสามารถ hug tech ได้เหมือนไอ้นี่เลยนะเนี่ยดูนะมันสามารถ hug tech ได้เหมือน The Bike เลยมันสามารถไถไปกับ เนี่ยไถไปกับกำแพงอย่างนี้ได้เลยนะครับเมื่อกี้มันเป็นร่องนิดนึงนะคือถ้าเกิดเป็นกำแพงเรียบๆเนี่ยทางเรียบๆเนี่ยเราสามารถกดคลิกขวาแล้วแบบ กดไถไปกับตัวพื้นผิวของเกมนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแมสเป็นรอบวนไม้อะไรต่างๆสามารถกด AD ช่วยได้นะครับตัวนี้กดได้ทั้ง AD แล้วก็จังหวะที่ตีเนี่ยเราต้องหันเมาส์นะผมเคยอธิบายไปแล้วตอนสอนเล่นนะครับ คือเวลาเราคลิกพุ่งไปเนี่ย พุ่งพอเราพุ่งสูงเซอร์อะเราต้องกดปล่อยคลิกขวานะครับมันจะตีให้ auto นะไม่ต้องไปกดตีหรือว่าอะไรนะครับพอพุ่งถุงเซอร์ต้องกดปล่อยคลิกขวานะถ้าเกิดเราไม่ปล่อยสมมติเขาอยู่ใกล้อย่างเงี้ยแล้วเราไม่ปล่อยอะครับเดี๋ยวเราปล่อยคลิกขวาไม่ทันเนี่ยตัวเราจะพุ่งเลยไปนะมันจะโจมตีก็ต่อเมื่อเราปล่อยเอาเมาส์ เอานิ้วออกจากคลิกขวานะครับมันก็จะตีทันทีแล้วก็สามารถกด AD เพื่อควบคุมระยะซ้ายเพื่อควบคุมซ้ายและขวาได้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ add-on 2อันนี้เป็นถือว่าเป็น add-on ที่ดีนะจริงๆมันจะมีอันอื่นด้วยนะครับที่ดี อย่างเช่นอย่าลืมลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับส่วนเซต perk นี่ก็เลือกเอาเลยตามสบายตามใจชอบนะครับแต่ผมว่าทืบไม้ไวอาจจะเหมาะกับเฟดดี้ส่วนตัวนะผมว่านะกั้นหน้าต่างอะไรพวกนี้อาจจะเหมาะนะครับก็ลองเอาไปเล่นดูได้เป็นตัวที่เก่งพอสมควรนะครับเล่นไม่ยากละเดินเดินไล่ๆพอเขาฉีกแล้วก็กด control พุ่งไปตีแค่นั้นเองครับกดคลิกขวาค้างพอถึงตัวก็ปล่อยคลิกขวานะครับอันนี้ก็ทำให้เห็นออร่าเพื่อช่วยในการใช้ skill อยู่ละก็ประมาณนี้ละกันนะครับเอาไปลองเล่นกันดูได้สำหรับ ชักกี้นะ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมคุณ ขอบคุณ ฝากทุกคนช่วยผมจะพูดปิด stream ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด sub แล้วก็ กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้แจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่แล้วก็ stream ด้วยนะครับตอนนี้ยอดวิวคนในช่องส่วนใหญ่จะไม่ใช่คนที่ subscribe เท่าไหร่นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับใครอยากดูคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเป็นตัวไหนสอนเล่นหรือยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวผมมานั่งไล่อ่านโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับบ๊ายบาย